ตอนเช้าถ้าเกิดลูกตื่นขึ้นมาแล้วบอกว่าไม่อยากไปโรงเรียนร้องไห้นะคะ เราต้องอาศัยความเมตตาปราณีแต่ชัดเจนนะคะ บอกลูกว่าแม่รู้ว่าลูกไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถให้ลูกอยู่ที่บ้านได้ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำงาน หนูก็ต้องไปโรงเรียน แล้วเราทุกคนก็มีหน้าที่ของเรานะคะ ก็ต้องชัดเจนให้ลูกรู้ว่ามันเป็นความคาดหวังของเราที่ลูกก็จะต้องไปโรงเรียนเหมือนกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือตอนที่เราไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคะ ส่งลูกที่โรงเรียนเนี่ยก็อาจจะจำเป็นเหมือนกันนะคะ ที่ต้องดูว่าถ้าลูกเราติดเรามากนะคะ ติดติดคุณแม่มาก อาจจะให้คุณพ่อไปส่งแทนนะคะ หรือว่าให้คุณตาคุณยายหรือให้ให้ให้ผู้ปกครองคนอื่นไปส่งแทน อาจจะลดการการร้องไห้ตรงนี้นะคะ พักนี้ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะ ที่มาถามว่าลูกๆ ซึ่งอายุประมาณ สองถึงสี่ ปีเนี่ยเวลาไปส่งที่โรงเรียนก็จะร้องไห้นะคะ ทุกเช้าเลยนะคะ วันนี้ก็จะมีข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณานะคะ อย่างแรกก็คือในตัวลูกเองนะคะปัจจัยในตัวเด็กเองนะคะ คือเช่นพื้นฐานอารมณ์ของลูกนะคะ ว่าลูกเราเป็นเด็กเลี้ยงยากหน่อยไหมหรือว่าต้องปรับตัวต้องใช้เวลาปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ก็อาจจะทำให้ร้องไห้ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งคืออายุนะคะบางทีด้วยความจำเป็นของบริบทของแต่ละครอบครัวนะคะ เราอาจจะเลือกให้ลูกเข้าโรงเรียนตั้งแต่สองขวบนะคะ ซึ่งตรงนี้สองหรือสามขวบก็อาจจะยังเร็วไปสำหรับเด็กบางคนนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือพัฒนาการของเขานะคะ เด็กบางคนก็จะมีปัญหาทางด้านการเรียนรู้หรือพัฒนาการทำให้การเข้าโรงเรียนไปพบกับเด็กที่อายุเท่ากันแต่พัฒนาการอาจจะสูงกว่าเป็นการลำบากนะคะ แล้วก็อาจจะยังยังมีปัญหาในการเรียนที่โรงเรียนนะคะ ส่วนปัจจัยรอบตัวเด็กที่เราจะต้องคิดถึงนะคะ ก็คือเช่นว่าลูกเราโดนล้อโดนแกล้งหรือเปล่านะคะ หรือว่าโดนคุณครูดุนะคะ หรือว่าถ้าเกิดลูกเราเขารู้สึกว่าคุณครูดุเขาทั้งที่คุณครูอาจจะไม่ดุแต่เสียงดังหน่อยนะคะ ก็อาจจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เขาอาจจะมีความกังวลเยอะนะคะ อีกส่วนหนึ่งคือว่าถ้าเกิดที่บ้านเป็นที่ที่สบายใจมากนะคะ ได้เล่นเกมตลอดเวลา มีความสุขเหลือเกินนะคะ ไม่ต้องทำอะไร ไม่เคยมีกฎเกณฑ์อะไรมากนะคะ ก็ทำให้การไปโรงเรียนที่มีกฎเกณฑ์ แล้วก็ มี ตารางอย่างชัดเจนเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่สนุกเท่าการอยู่ที่บ้านนะคะ ถามว่าทำยังไงนะคะที่จะเตรียมลูกนะคะที่จะไปโรงเรียนในในวัยเหล่านี้ อย่างแรกก็อาจจะใช้นิทานนะคะ ตอนเราเตรียมว่าลูกจะต้องเข้าโรงเรียนแล้ว อาจจะอ่านนิทานเกี่ยวกับ ตัวตัวการ์ตูนต่างๆที่ไปโรงเรียนแล้วเขาเจออะไรที่โรงเรียนบ้างนะคะ เพื่อจะเตรียมพร้อมเด็กนะคะ ในสิ่งที่เขาอาจจะเจอได้นะคะ อย่างที่สองคือถ้าลูกเริ่มบ่นว่าปวดหัวปวดท้องนะคะ อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้ เราจำเป็นที่ต้องพาลูกๆไปหากุมารแพทย์นะคะ เพื่อจะแน่ใจว่าลูกเราไม่ได้มีปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะ ถ้าเกิดทุกอย่างเคลียร์แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาทางด้านสุขภาพ เราก็จะต้องคุยกับลูกเพิ่มเติมด้วยว่าเขาเป็นห่วงอะไรเป็นพิเศษหรือกังวลอะไรเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้ก็คือฟังอย่างเดียวนะคะคุณพ่อคุณแม่เพื่อจะเก็บข้อมูลและเข้าใจลูกนะคะ อย่างที่สามก็คือจัดตารางอย่างชัดเจนนะคะ ทุกเช้านะคะ ก็คืออยากให้ตื่นเช้าหน่อยเผื่อเวลาให้ทั้งคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ ที่จะอาบน้ำนะคะกินข้าวเตรียมของเตรียมกระเป๋าที่จะไปโรงเรียนนะคะ ที่เราจะไม่รีบตอนเช้าและอย่าลืมว่าให้เราทำแต่ละอย่างเป็นทีละขั้นนะคะ แล้วก็โฟกัสตรงขั้นนั้นไปนะคะ ท้ายก็ก็อยากจะฝากไว้ว่าถ้าเกิดวันไหนที่ลูกไม่สบายจริงๆแต่ไม่ได้ไม่สบายมากแต่ต้องอยู่บ้านนะคะ อย่าลืมว่าเวลาที่อยู่บ้านเนี่ยก็ต้องจัดการบ้านหรืองานจากโรงเรียนที่จะให้เขาทำเพื่อให้เขารู้ว่านี่เป็นเวลาที่เขาจริงๆแล้วต้องเรียนนะคะ ไม่ใช่เวลาที่เขาจะเล่นเกมไปวันๆนะคะ เขาจะได้รู้ว่าจัดเวลาอย่างชัดเจน แล้วก็อยู่ที่บ้านก็เหมือนอยู่ที่โรงเรียนเพราะเขาก็ต้องทำงานนะคะ ประเด็นสุดท้ายคือว่าคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนะคะว่าเราสามารถจะปรึกษาคุณครูที่โรงเรียนและให้คุณครูช่วยสังเกตการว่าที่โรงเรียนมีปัญหาอะไรนะคะเด็กมีปัญหาการเรียนหรือว่าโดนเพื่อนแกล้งหรือเพื่อนล้อหรือเปล่านะคะ เพื่อจะจัดการปัญหาที่โรงเรียน ให้ให้ให้คลี่คลายไปได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชม ช่วงพบหมอพัฒนาการ แอทเพจตลาดนัดครอบครัวครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ